มีน็อตทุกตัวไหม
ยัง
ยังไม่เจอเลย
นี่ก็ขี้เล็กขี้เล็ก
ตัวหมุนโยกเยกโยกเยกดู
ปลั๊กผงปลั๊กไฟอะไรมาเต็มเลย
อืม มาทุกอย่าง
มาตีลองหมุนวะไม่ต้อง
หมดไหม เดี๋ยวลองหมุนดูก่อน พี่ตีมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ตึ๊บเลยนี่ตี
เล่นเล่นตรงไหนเนี่ยเขาหมุนนี่
นั่นอยู่ข้างบนแล้ววะ
เขาดาลองขึ้นตู้ดูไหมเนาะ
มีช่องเปิดดูมั้ย
พวกมีแตนนะ แตนขาอยู่ในนั้นอยู่ในท่อ ผมติดอยู่ข้างบนแล้ววะนั่นตึ๊บเลย
ไม่ทันได้ขึ้นเนี่ย แต่ทางมันก้อตู้อยู่เหรอหมุนยากหน่อยนึงอ่ะ
ผมจัด
มึงลองเยาะดูดิ
เกียร์ตะอึดนี่เดี๋ยวมันมา หนูว่าปลาจะสนุกไม่เท่าไร เกียร์ตะอึดเนี่ย
ฉันว่ามันติดอยู่ตรงใบข้างบน
อึดไม่เป็นยางเหนียว
ไม่ได้ทำช่องไว้ด่า
ปัดตู้ดูไหม
ลองดู
ลองยึกๆดู
ยึก
ไปแล้วไปแล้ว แล้วนะ โอเค
นะมึงไปลองตรงเข่าเลยเรื่องไม่ต้องลองตรงสนูหรอก
เอาก่อน
ไอ้ต้องตกก่อน
ลองด้านตะวันตกมันสะอาดดิ
มันยังเหนียวเลี้ยงมันไม่เห็นเกี่ยวของปู่ยิกห้าอะไร
นั่นเคาะเคาะเคาะ อันนั้นล็อกไม่ได้
ลงมาไม่หรอก
เอานี่ใส่
พี่ตีอันนั้นยังใส่ไม่ได้มันใช้ได้อย่างเดียว
เดี๋ยวหาได้เดี๋ยวเอาคันของฉันมา พัก
เอามา3 คันเลยครับ ได้หลง
ไม่มีถนนหรอก มาบึงเนาะ
โอ้ยังไงยังไม่โก้อยู่นี่
เอา
เดี๋ยวสลักใส่
ไปขึ้นไม่ใหม่เลยพวกแก ไปทางนี้ก่อน โซนทางบ้านผมมันจะเป็นป่าสโหนนะเยอะ นาแปลงไหนที่เจ้าของไม่ค่อยดูแลนะ แต่บางเจ้าเขาจะฉีดยา ฆ่าสโหนไว้นะ อันนี้ผู้ใหญ่รองแกขาไม่ค่อยดีนะแกไม่ค่อยมีเวลามาดูหรอก มันก็รกร้าง ดูดิข้าวสูงกว่าสโหนอีก บางต้นก็เกือบเท่าแขนนะเพื่อน ผู้ชมเยอะหน่อย
ตาเกี่ยวโคตรด่ากัน
เกี่ยวเลยผมพูดไม่ดี
ข้าวไม่ค่อยมีรวงฝอยๆ ข้าวยังไม่เห็นไหลเกี่ยวไปตั้งนานแล้ว <laughs> รวงจะฝอยๆนะเพื่อนนะ สายพานไม่หมุนมั้ง
กินแต่หมูไม่ได้
เป็นไรเหรอมาดูกัน อาจจะติดเหมือนเดิม ก็ยังว่า เข้ามันยังไม่ค่อยมีเม็ดอ่ะ ตัวเดิม เข้าตรงนี้เลยก็ได้ ตัวเดิมเนี่ย เข้าไม่ขึ้น
เนี่ย มันเป็นดินสมองช่างนะจะเข้ามาย่ำหลายเพราะว่ามันคุยโน้นขึ้นมา
ติดตัวเดิมเลย
สายพานมันเหมือน
สะพานมันลื่นเนี่ย
สายพานมันลื่นเพราะเหมือนเม็ดเข่ามันจะขึ้นมามัน ไม่ไหว
ลองเปิดดูตรงนั้น
โอ้สะพานใหม่ด่า
ฝั่งไม่ผ่านนี้
สายพานในหมดเลยเนาะ
ต้องไปเดี๋ยวไปดูสะพานใหม่120
แม่เว้ย
สะพานมันใหม่แล้วเนี่ย ในท่อขึ้นอุ้มมีไหม ไม่รู้ สโหนมยังไม่หมดเลย
อืม เดี๋ยวมันสนุกเหรอ
นอนหน้าติดอยู่แล้ว
มัน
นั่นเลย
หาเม็ดไม่เจอ
มีทศเลยจะหนูนี่ที่นี่แค่บึงเดียว
ไหนถุงปุ๋ยแกะมา
น่าจะตัดไม่ถูก มันปั่นบ่ขึ้น
ในล้างขี้รีบมีไหม ดูอัดเต็มเลย น้องลองเคาะดูข้างบนดู เข่ามันขึ้นไปยัง
หลัง
มันอันแค่ตรงนี้นี่
แต่หลังที่ขึ้น มัน
มันมาเจอภูฟ้าเรา ขึ้นแล้วทีนี้น่ะ ตั้งตรงนู้นเพิ่มนิดหน่อยน้อง
ตั้งให้มันมืดเลย มันกล้องมันเหมือนมันนิ่มๆนิ่ม
ดู เคยขึ้นนิ่มนุ่มปะนี่
สะพานเก่านะ
มันเปียก
ๆเออสายพานมันนิ่มๆเลย
ตั้งลองตั้งให้สุดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
อ๋อ แน่นตึ๊บเลย
มันยัดมาปั๊บ
โอ้มันเปียก
ดู
มันเปียก
ทำไมมันเลี้ยงกิน
ตั้งนี่ก่อนวะ
ไม่เกี่ยวกับสายพานแล้ว เกี่ยวกับยังไม่มืด
ระวังไม่เคลียร์เนี่ย
นี่มันเปียกเลยเพื่อน ต้นสโหน
ปกติมาเอานี่ทางนี้เปิดมันได้ไหม
เปิดไม่ได้ ดูดิ
เนี่ยเพื่อน
ปูมันไม่ยากหรอกมาบึง
โอ้มันเปียกเลยนี่หว่าเนาะ
แต่ว่าบัสเนี่ย
มันขึ้นได้นี้มันฟ้า
เอาน้ำเขา ไอ้มันเอาน้ำเขาแล้วมันก็ไปปิดกันหนึ่งเดี๋ยวบนไว้น้ำมันมาซึมมาของกูบนเดี๋ยวมันก็แห้งอีก
มันเป็นใบสโหน
บัสเอ้ยเหนือ
เป็นฟักสโหน
ตีขึ้นรถตัวนี้เลย ไม่เอามา
เดี๋ยวไปดูให้ ไอ้คิมล็อกนี่ เอาไหม
ดู GPS ก็ได้
สุดแล้ว
ตอนนี้
อันนั้นได้อีกนิดนึง
พาใหญ่ที่สั่นวันนี้สัก2 นิ้วเลย มันจะมีที่ระยะตัง เอาน้องก็
แต่พานต้องสั่นกว่านี้เยอะ3 นิ้ว 4 นิ้ว
ระยะตัง เพราะว่าพอมันใช้ปุ๊บมันจะต้องยืดปั๊บ
แม่บุกคอนอนเลย
ตูรันปุ๊บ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 เลย
จอดปั่น
นะ
ตูรันปุ๊บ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 
ต้นถนนเนี่ย
เลือดเข่าเนี่ย
เนี่ย
พิสูจน์แล้ว
เป็นแบบไหน
หมายของตะบูแต่ก่อน
ตีกลองเนี่ย
อืม
มึงลองปั่นทิ้งกันเดี๋ยว ปั่นออกให้มันไว้กองอยู่ตรงนี้ก่อนเขี่ยทิ้งให้หมดก่อน
มันพอหมุนได้ไหมลองจับ
ไม่มันยังเป็นแผ่นอยู่เลย อันนี้เคยออกนี่
ตัวเกี่ยวยาแล้วเนี่ย
เน่นย้อนใบตกเลยเหรอวะพี่หู
นะ
เน่นย้อนใบตกเลยเหรอวะ
มันก็ดูอะไรมันเคยขึ้นได้นี่แบบนี้ เนี่ย
อืม
มันก็ตันดิ
มันเป็นแบบขี้รีบอ่ะเนอะ ลองเร่งเครื่องช่วยหน่อยไหม
เอาลองปัดทั้งที่ก่อนดู ปล่อยไว้งั้นแหละทีนี้
ระวังระวัง โอ้ โอ้ เลย ก่อน
อ๋อนี่มันหมุนมาตรงนี้
หมุนคนละทางนี่ แต่ได้พันพิษทางหนึ่งกัน
บาใหญ่
ถ้าพอมันไม่ขึ้นไป
<laughs>
ผมอัดลง
หา
ใช่ไหมน่ะ
มีตัวเลยนะครับที่จะเลี้ยงขึ้น
กลับทางได้พันใหม่ไอ้น้อง โอ้ทำยังไงใส่ได้ผ่านพิษทาง
มีตัวอัดลงล่างนะขึ้นบน
อ๋ออยู่นี่ดิ
เท
ใช่ไหมน่ะ
กวดเนาะมันดันกลับเนาะ
มันขึ้น
มันดัน
ตัวนี้เอาลงตัวนี้เอามีมานี่
อัดลำทับอยู่
โอ้ตาย
อะไรก็อัดอยู่เนี่ยได้บูไปดูพิษไปพิษอีก
เออหนาขายหนาเขา
เซตบู
ขายหนาเขาไหมเนี่ย ตายแล
งาน้มันเร่งงาน
ว ใช่ไหมดูชัวร์แล้วใช่ไหม
มันหันลูก
มันหันลงดูไป
มันไม่ได้ตักขึ้น
มันหมุนทางไหนสักลูกเดียว
โอ้ตายตาย
มันหมุนไปไหน
ไอ้ตัวนี้มันวิ่งหมุนกลับมานี่มันก็สวยมันก็ดันลงกลับมานี่เนาะมันต้องวิ่งกลับไปนู่น
ต้องสวนกลับไปนู่น
มันต้องวิ่งลงเนี่ย
ฮัลโหล
ไหนครับทางเป็นนะ
อัพมืด
นั่นแหละถอดออกจากวินแล้วกลับทางเอาบนไว้ล่างล่างไว้บน
ยัง กูยังไม่แก่เลยเออไม่แก่ไปเสมอเออ
นั่นแหละ
ต้องเปลี่ยนลูกเตะดำไหม
ไม่ต้อง
เออเออ
ต้องไหม
เออกูก็อยู่นี่แหละ เออ
เนี่ยเปลี่ยนกับมือแกไปชนเนี่ยทางเนี่ย
ของปู่ยาง
นะ
เนี่ยทางวินตัวใหญ่วินตู้เนี่ย
ตีลังกาเอาเลยนะ
วินตู้อะ กลับบนไว้ล่างล่างไว้บน
เนี่ย
ใช่ไหม เออต้องกลับทางนั้นด่า
ต้องรอลูกเตะใหม่ก่อน
นี่ต้องรอดใหม่เฮ้ย
ตอนลองก็ตอนถอดไปทำสีใส่คนละทางกัน
อืม ทดสอบ นั่นแหละ
มันต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาน่ะ
ฮะ ไหน ลงไหน
เดี๋ยวผมช่วยเอาใส่ก่อน